อ่ะอ่าก่อนจะมาดูคลิปนะครับ ผมก็ ขอฝาก map นี้ไว้เลยนะครับ map DayPiece ครับ โอ้โห เป็น map ที่ผมจะสร้างขึ้นนั่นเองนะครับ ว่าไม่รู้ว่าจะเสร็จวันไหนไม่รู้นะ เออ อันนี้ก็ต้องถามพวก เออทีมงานของผมด้วยนะกันนะครับ เพราะว่ามันก็ ผมก็สร้างกับไอ้ท็อปก็ น้องๆใน clan ของผมนี่แหละครับ นะใน clan Blox Fruits ไม่ใช่ clan เกมอื่นนะ เออ แล้วน่าจะมี Discord ของ DayPiece นะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค พร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย นะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเลย
โอเค เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม
เร็ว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 
เฮ้ย อยู่กับผมชื่ออะไรวะ ชื่อช่องชื่ออะไรวะ เดี๋ยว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 ดูก่อนซิสเกอร์แมนทีวีนะครับ
ครับเขาค้าไปแล้วแล้วครับเขาค้าไป
เออวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft วันนี้ผมก็มาอยู่กับเพื่อนๆของผมนะครับ แล้วแกก็ คุณกัตนะครับ แล้วก็อับดุลลงไปหาพ่อมึง
<laughs>
เออเข้าเรื่องเลยมันเราจะทำบ้านยังไงดีวะ เดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อนทำ pickaxe สักอัน
ที่ขึ้นไปด้านบนขึ้นไปด้านบนภูเขาเลย
เอ้ยทำไงวะทำทำที่ขุดทำที่ตีต้นไม้ทำไงวะ
เฮ้ยทำที่ตีต้นไม้
อะไรคือทำให้ตีต้นไม้ขวานป่ะ
ทำที่ตีต้นไม้
ขวานในการ
ทำไงวะ เออนั่นแหละไอ้เหี้ยขอโทษครับ
ที่ตีต้นไม้เอ้า
ขอโทษมากไอ้น้อง
ใครเอา pickaxe ผมไปอ่ะ
ไม่รู้อะ
เอามา
ตาย ตาย
ขโมยขโมยขโมย
ทำ pickaxe ยังไงอะ
เอามาคุณการกด Q ให้ผม
ฐานเจฐานเจฐาน
อาการการการเอาเอาเอาการ
จริงแล้วจริงแล้ว ไอ้เหี้ย
เอา
เออ
เอา อับดุล เอา pickaxe มา <laughs> แต่งตัวคนเซ็กซี่เลยอับดุล
ซี่อะไร
<laughs>
รุ่นลูกกู
โอ้โห
ขึ้นบนก่อน
เอ้ยเราเราสร้างบ้านกี่ถ้ำไหม
อันเดขึ้นขึ้นมาบนเขาอ่ะ
ถ้ามันในดินก็ก็ดี
ทำไมอ่ะ
เออหา
มาบนเขาขึ้นมาบนเขา
เลยได้เขาเขา
เจอที่แหล่งดีๆแล้ว
ทำไมมีคนขุดสองด้านมัน
ฮะ อะไรคือ
เขาไม่ละ
อะไรคือที่แหล่ง
เดมานี่มานี่
เออโอเคได้
ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย
ไอยผมหิวอ่ะใครมีอาหารให้ผมมั่ง
นี่นี่ นี่มานี่
อ๋อ ตรงนั้นเหรอ
มาทำไม
ใคร
ตรงนั้นน่ะเหรอ
เออด้านบนเออเออ
โอ้ ย
เออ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 ตอนนี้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 
<laughs> ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
เนี่ยทำเลโคตรดีเลย
ตรงนี้น่ะเหรอ
ขึ้นมาดิ
ไหนไหนไหน
ที่ฐานด้วย
โอ้ยไอ้ต้นไม้ต้นไม้คู่แข่งเลย
โห มีหิมะด้วยไอ้ท็อป
วู้ฮอตเต็ม
ขอโทษ ขอโทษ ลงกดผิด ว่าจะ
เฮ้ยผมจะตายแล้ว
ทอดเต็ม ทอดเต็ม ฐาน
มึงฆ่ากูทีไอ้ท็อป
เฮ้ย
ฆ่ากูที
ใช้
ไอ้ไอ้กัสทิ้ง
ใช้ขวาน
ฆ่ากูที
ดีกูจะตายแล้ว
มึงฆ่ากูที
ทิ้งให้กูสร้างให้กูหน่อยสร้างไงวะไอ้กัสบอกกูที
แตกเลยเหรอ
เออ
เก็บของให้
อับดุลทำไมเอ
นะครับเรียน
เอฟเค อ่ะ
ไม่ เอ เอฟ เค ก็เล่นอยู่นี่
อ๋อเหรอ
เอ้ย
ไปแล้วคุณ โอ้ยใคร
ไม่มีไม่ไม่มีอาหารเลย
ใช่
ก็จะเป็น part สุดท้ายที่จะเปิดนะครับ
เห็นเป็นไรอ่ะ ที่
เปิด
โคตรวุ่นวายเลยอะ
ที่ขุดดินอ่ะ
เปิดซิงมายคราฟบนคอม
ทำไมนายกัสวาง
แต่ก่อนเคยเล่นแต่ในมือถือ
พีแอคก็วางแบบนี้เลย
วายแล้วเนี่ย
นะ เราเอาหินเป็นสติ๊กนะ
เออเออเออ
นี่นี่แล้วก็
เดี๋ยวขุดลงไปให้ถึง
โอ้ ทำไมเซิร์ฟมัน ping ยังวะ
เออมันปิงยังอ่ะ
ใช่จริงเลย
เพื่อคุณภาพ
เซิร์ฟคุณภาพ
ดีเลย
เลที่ขุดอะ
เอามา
ไปไหน
เอาเอาที่ขุดหิน
ไปขุดเอาดิ
ในกล่องเก็บของไว้นะ กล่องอะอยู่ข้างบนนะ
ได้
นี่
โคตร ping จริง
ขุดไม้โง่ๆทิ้งไป
โอ้โห เน็ตแต่ละคนแม่ง เหลืออยู่ขีดเดียวก็เต็มละ
เขียว แต่เราเขียวอะ
เออผมก็เขียว
แล้วก็เขียวทั้งหมดด้วยแหละ
แต่ขีด
แกนสี่สามนะจ้า
เออขีดเดียวเต็ม
เออ ขีดเดียวเต็ม หิน
นี่คุณท็อปตรงนี้เลย
โอ้ยเจอ
เปิดซิงขุดหิน
เลยตรงนี้เลย คุณท็อป
เห็นไหมเออขุดหินแล้วได้ไอ้นั่นน่ะแล้วได้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อุ้ย
เอ๊ะคุณทันลงไปใต้ดินผมเจอผมเจอที่ดีๆแล้ว
เจอเหล็กอีกแล้ว
นี่สวยแล้วก็
โอ้
ลงไป
ไม่ได้ทำ ก็เจอทำ
จะตายแล้ว
โอ้ย
แกนเฮ้ยแกนยี่สิบเก้าแล้วนี่หว่า
ซันเดย์
น่าจะคนลงไปอีกยาวเลยแหละ
มัน
ที่ซันเด
เฮ้ยผม
ต้องมัน
ย์วัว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 
มันต้องแกนเท่าไหร่นะ ต้องแกนเท่าไหร่
แกนแกนสิบเอ็ด
ถึงจะเห็นเพชร
แกนสิบสิบสิบเอ็ดหรือสิบสองนี่แหละจำไม่ได้
สิบสี่มั้ง
ดีนะเตรียมไม้มา ทำโต๊ะคราฟกัน
เอ๊ะ
เตาเผา เอ้ยไม่เจอทานเลย
เฮ้ย นะ
โอ้ ไม่เห็นมีสัตว์เลย
ดี
โอ้ย
<laughs> ก็ขอโทษ
เนี่ยกูเหลือ
ขอโทษ
คุณหินแบบไม่เจอฐานไม่เจอหินไม่เจอ
สามดวง
ขอโทษ
นี่ทำท็อตยังไงนะครับ
พวกแคนโอพี
ทำทำไมทำไมต้องใช้
ซันเดย์
โอ พี โอ้โห ไอสัตว์
เหลือหัวใจ
มึงมาดู creeper
สงสัยต้องเปิดแสงแล้วล่ะ
ซันเดย์
โอ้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 
เฮ้ยเจอเหล็กแล้ว
นี่ช่วยกูหน่อย
เอาเอาเอา ดาบกูดาบกูดาบกู
ไหนอะเขาอยู่ไหน
นี่คุณการด้านหลัง
ดาบกู
โอ้โหเหล็กไม่เหล็ก
ตีมันให้หน่อย
ดาบกูดาบกู
จะตาย
เอา
มาดิลูกผู้ชายพันดีอ่ะมาดิลูกผู้ชายพันดีอ่ะ
เอา
จะทำอาหาร
เอาเอาเอา
มาไอ้เหี้ย skeleton
เอาไม่
โอ้อุ้ยเยอะ
ไม่ไม่ไม่
กำกำกำเยอะเยอะ
ไม่ทำเหี้ยเลย
ไม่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 
เนี่ยกูเก็บของก่อนเดี๋ยวกูตาย
ไม่ไม่ไม่
สายสายเดือดเหรอสายเดือดเหรอ
โอ้ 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 โอ้
นั่นเด็กกูเผาอาหารได้อยู่นะ
ไอ้ท็อป
กินได้นะ
กูเป็นชนเผ่าโบราณเว้ย กูใช้กูใช้กระดูกเป็นอาวุธ
เฮ้ยกูเห็น เฮ้ยซันเดย์กูจะตายละไอ้ซันเดย์ เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ความรู้ใหม่
อย่านะซันเดย์อย่านะ
ระวังเฟอร์แนนซ์บนทอน
ไม่ทำไม่ทำละกูไปหาเม็ดข้าวดีกว่า
ใครมีอาหารบ้างผมหิวผมหิว
อยู่อยู่เตาเผาเตาเผาเตาเผา
เรามีแค่เนื้อไก่
เตาเผาเตาเผา เอาเอาหนังมาย่าง
แล้วเจอแกะสักตัวเปล่า
หนังย่างไม่ได้หนังย่างไม่ได้
<laughs> เอาหนังมาย่าง โคตรแย่เลย
เอาหนังไว้ยาก
เอาหนังมาย่างแม่งเลยไม่ อีทำ stickman ไงวะ
Stickman อะไรคือ stickman
อ๋อเดี๋ยว
<laughs> เล่นมันเป็นจริง
ทำทำ
โอ้โห มันต้องมีใย
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ เฮ้ย
มาต่อเฮ้ยเจอซอมบี้แล้วคุณซันมาดิตรงผมเยอะเลยคุณซันมาดู
เรื่องหิว เผาเหล็ก
อ้าวผมโดนลุมเซิงผมโดนลุมเซิง
ใครเอาดาบเหล็กบ้าง
เอาเอาเอา
เฮ้ยเหรอ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
เอาดิมาดิมาดิมาดิ
ผมโดนลุมเซิง
คุณการไปไปหาไอ้หมอไอ้ไอ้ไอ้หมอนั่นดิ
ใครใครคือไอ้เหมาะ
หน้า
ไหนอะ
ไอ้หมอ
ด้านหน้าผมเนี่ยด้านหน้าด้านหน้าผมเนี่ย
ไอ้หมอ
เฮ้ย
การ
ลืมจำได้จำได้นะมันปล่อยคาถาโคตรรุนแรง
เห็นแล้วปะเนี่ย การเห็นแล้วปะ
คาถายาพิษ
เยี่ยมซอมบี้ หิวแล้วเนี่ย การการ
โอ้ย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 
อะไรอะไร
โอ้ย อับดุลโดน creeper ระเบิดตาย
ไป อ่ะ
ไหนบ้างเพื่อน
อ๋อเหรอ
เออ อ้าวอ้าวอ้าว
พร้อมกัน เดี๋ยวซอมบี้เกิด
จะตาย จะตายโดน skeleton ยิง
แม่มดสองตัว
เอาจะตายจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วอับดุลจะตายแล้ว
ผมไม่ช่วย
ช่วยด้วยเดี๋ยวหัวใจเดียว
ระวังดิแม่มดสองตัวใครวะ
ขอขออาหารหน่อยหิว
ไหนเราวะ
มีแค่เนื้อกระต่าย
นี่ผมมีอาหารอยู่เอาไหมเอาไหมคุณซัน
เอาดิ
เอาไปไปบ้านเรา
เฮีย creeper ด้านในด้านที่หลุม
อยู่ไหนอาหารอยู่ไหน
รอยรอย
อยู่ในหลุม
อยู่ไหนอาหารอยู่ไหน
ว้า
ปุ้ม
อาหารอยู่ไหน
จ้า
เฮ้ย
ในเตาเผา
พระเจ้า
กลับบ้านก่อน มันตัด กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้าน
ซอมบี้มันทำไมเห็นไกลจังวะ
เอาแล้วตอนนั้นบอกใครวัน
ใครใครวัน
คุณซันคุณซันมานี่คุณซันมานี่คุณซัน
ใครวัน ใครวัน
creeper ด้านหลังคุณการ
เอาเก็บของแป๊บ
creeper ด้านหลัง
โอ้โอ้ โอ้
อุ้ย โอ้โห โอ้
ใครเผาเนื้อกระต่ายวะ
อย่าเอาเนื้อนะอย่าแย่งนะ
ผีหลอก
ไอ้เกือบแตก
เอ้าตอนอาหารผมเหลือขีดเดียวเอ้า
นี่อยู่นี่อยู่นี่หันมา
เอาเอาเอาไปเอาไปเอาไปหนึ่งอัน
หันหลังมา
โอเค
อยู่นี่ทิ้งไปแล้ว
เอามา เอาขอขอบคุณมาก
เอ้ย
เต็มแล้วเต็มแล้ว
สวย
วิ่งสู้ฟัดแล้วทีนี้
เอ๊ะ
นี่ผมผมผมไปทำหน้าที่ผมต่อนะนี่คุณซันไปไงบ้านดิคุณซัน
ไหนวะ
เข้ามาใน
โอ้ โคตรกว้างเลยพี่บ่าว
ใช่เลยน้องบ่าว
<laughs>
นี่ทำทำบ้านใต้ดินก่อนก็ได้
ใช่ดิน้อง
เรา ไอ้คุณซันเราเราต้องทำไม้ไงนะไม้อันเดียวไม้อันเดียวเราต้องทำไงนะ
โดน
ให้ให้เราสร้างบ้านหนึ่ง
เอา creeper มันอยู่ตรงนี้เฮ้ยเจอทุ่งหญ้าแผ่นว่ะ
เอ้ย
อยู่ไหนอะเนี่ย
เฮ้ย ยินเสียงระเบิดวะ
กูนี่แหละโดนระเบิด
เอาพี่กันแล้วไงพี่กันอะเอาพี่กันแล้วนะ
อ่าอยู่ตรงนี้ไงไอ้พิกัดอะไรวะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาฝนตก
เฮ้ย
เอาหิมะตก
อุ้ยฝน นี่นี่ไงเจอแล้ว
ขึ้นขึ้นมาตรงขึ้นมาตรงภูเขาแม่งหิมะตกอะ
อีฝน
ได้สปาวปะล่ะ
อีฝนใครวะ
ไม่ใช่
แม่เพื่อนผม
โอ้ยแหลก
เฮ้ยเฮ้ยชอบอ่ะ
ไม่ใช่แหลกดิ
เฮ้ยเขาทำเขาทำเขาทำ
แป๊บดิ
เอาดิเขาทำ
จะเก็บของไป
เราแล้วคุณมาถึงเบสล็อกแล้ว
เฮ้ยกระต่ายกระต่าย กระต่ายมันทำไมไม่วิ่งหนีวะ เวอร์ชันนี้ไม่วิ่งหนีเหรอวะ
ไป
เฮ้ยอย่าทำอย่าทำน้องอย่าทำน้อง
กูชอบโดนดัก
อยู่ไหนกันน่ะ
เหล็กเหล็กเหล็ก
เราคุณมาถึง bedrock
อย่าทำน้อง
อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน
กวาดของ
อย่าทำน้องไอ้ท็อป อย่าทำน้อง
อยู่ไหนกันน่ะ อยู่ไหนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงไปเอามาตอนไหน <laughs> มึงไปเอาบอลหิมะมาจากไหน
เสียงอะไร
วันดูดาบผม
ก็บนภูเขาไง
วันวันดูดาบผมดิ
เหล็ก
เอาเอาเอา
ผมไม่รู้ผมผมกินทอง
รถสี่หัวใจ โอ้เกลียดฝนว่ะเอฟอะไรอ่ะ
ฝน มึงจะตกเชี่ยอะไรหนาว
บอกผมหน่อยดิกดอะไรอ่ะ
ลองอ่ะกด อี เอส ซี นี่ไงจะได้แท่งเหล็กแล้ว
ไม่รู้ ไม่รู้
เอาเอาเอาติ๊กเอาไม้กระติ๊กมา
มากระติก
เอ้ยในนี้ไม่มีไม้เลยหรอฆ่าตัวตายกัน ชีวิตที่ต้องฆ่าตัวตายเพราะไม่มีอาหารกี่รอบแล้วเนี่ย
เอาอาหารไหมอับดุล
ชีวิตมันลำบาก เอาเอา
มาเอามาเอา
แป๊บนึง ตัดไม้ก่อน ชีวิตขึ้นอยู่กับการตัดไม้
เหล็กเฉย
ชีวิต
อ๋อย้ายเข้าบ้านเหรอ
เอามาไว้ในห้อง
เฮ้ยเข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้านสร้างไว้หมดแล้ว
อิสอิส
โอ้โหบ้านโคตรมืดเลยครับ
ไหน
โคตรกว้าง
เอามีท็อต
ไหน
ด้วย
ขออาหารหน่อย อยู่ไหนทางเข้าบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย
บ้านของยังไง
ซันเดย์เอา pickaxe กูมาอยู่ในกล่องอะ
เอ๊ะ
ทางที่เป็นขุมไง
แอค
เอาไม้ stick ไว้
แอคอยู่ไหน
นี่ไง
ด้านล่างแล้วก็เอา
นี่นี่เหรออาหารเนื้อเน่า
เออใช่
เดี๋ยว
อาหาร
ผ่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> มาเอามาเอามาเอา แต่อับดุล
ขอเอามาอีก
เอาไม้สติ๊กไว้
เอามา
ด้านล่าง
เอามาเพื่อ
ด้านล่าง
นั่นแหละ
เอาไม้ซิกไว้ด้านล่างแล้วก็เอาถ่านไว้ด้านบน
สวย
มีใครมีเนื้อซอมบี้อีกวะเนื้อซอมบี้อ่ะมีอีกไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอ้
ขุดดิ
ไปกัน
ขุดขุดขุด มีที่ขุดเหล็กปะ
มีมี
จะไปขุดรูที่ขุดไว้ดีกว่าตอนนี้อย่าวิ่งเลยเพราะว่าไอ้นั่นเดี๋ยวมันอาหารมัน
นี่ดูดูดู กูขุดมาแล้วนะ
ผมไม่สามารถวิ่งได้เพราะว่าผมหิวมากเข้าใจไหม
มีแอปเปิลนี่ว่ะ
ก็ไม่มีไม้
ต้องวิ่งช้าๆตอนนี้ เดี๋ยวไปขุดที่ที่เคยทำ
ขออาหารหน่อยเกมซี
เฮ้ยเจอสอง
เอช
กูก็ยังจะตายแล้วเนี่ย
นี่เฮ้ยเราต้องไปหาเตียงนอนบ้างแล้ว
หาแกะดิใครจะไปหา
มันมีแกะให้ฆ่านะ
เออ
เดี๋ยวขอขุดเหมืองก่อน
เข้ากล่องครับสองกล่องเลยเหรอ
มีท็อตแค่สองอันเองไหวปะ
มึงวางให้หมดเลย <coughs>
ตัวกูมีแค่นี้แหละมีดาบแล้วก็ pickaxe สองอันแค่นี้จบ เฮียเอาอาหารมากูหน่อยซันเดย์กูจะได้แล้ว
ไม่มี
เป็นเด็กแบบมหาศาล
เออสวย
แลกอาหารกินเองดีกว่าน่าเบื่อ
อีปวดไอ้เหี้ยมันจะตกเหี้ยแล้วหนาวะ
มืดไง
ย้อมสี
มืด
ที่เอามาย้อมสี
วายอะไรแล้ววะเนี่ย เฮ้ย วายยี่สิบสองโอเค
โอ้จะตายจะตาย
จี้สัตว์
ได้เนื้อหมูมาสิบแล้วเนื้อหมูอ่ะได้เนื้อหมูมาสิบแล้ว
ก็ อุ้ยที่ขุดจะพังแล้ว
อืม
เอ้ยไม่ใช่ท็อตจะไม่ใช่ที่ขุดจะพัง
นี่วันหลัง
เนื้อหมู
วันหลังไปหาม้ากันดีกว่า
ฮะ
มาเลย
เฮ้ยไม้
มาเออ
วายวายสิบหกแล้ว
ไอ้ท็อปมึงเอา
ชิบหายแล้วซันเดย์
ไอ้ท็อปมึงเอา pickaxe กูไปอ่ะ
ไอชิบยังไม่เห็นขึ้นเลย
ซันเดย์กูชิบหายแล้วซันเดย์
เอาไว้ห้าเอง
ฮะเลยนะ
กูไว้ห้า
อาหารกูเหลืออีกหนึ่งหลอด
มึงเอามึงเอา
จี้สัตว์
pickaxe กูไป
นี่ไงวายสิบเอ็ดแล้ววายสิบเอ็ดแล้ว
นึง ไปเอาอาหารมา
ไปหาเนื้อหมูดีกว่าไป
เอา pickaxe กูมา
หมูไม่มีแล้วหมูไม่มี
ใช่
เอา pickaxe กูม
แล้ว
นี่เจอทองแล้ว
า
นึง
ไอ้เชี่ยนี่มันไม่มีของอะไรเลยเรียบร้อยลงโจ้ปิดตำนานท็อปสายกิน
เอา pickaxe กูมาจะวิ่งหนีกูทำไม
กูจะตายแล้วซันเดย์กูเหลืออีกครึ่ง ไอ้ยกูเผาอาหารก่อน
เจอรามพีชแล้ว
โอ้
พอลงมาวายสิบเอ็ดวายสิบโอเคเอ้ยเจอแร่โคตรเยอะเลย เอารามพีชมาซะ
เราอยู่ไว้ห้า
ไปสร้างบ้านต่อ
เอากินนิดนึงก็ได้นะ
โอ้ยสัตว์กินดิบ
โอ้กินดิบเถอะ กูจะตายจริงๆแล้วซันเดย์ เอา
เหมืองได้เรียบร้อยไหม
ไปแล้วกัน
เอา pickaxe กูมา
อับดุลมา
ก็จะ
เอ้ยนี่เจอทานแล้ว
ด้วยแล้วมั้งดิอับดุล
เอา pickaxe กูมา
เจอทานแล้วในที่สุด
กูโยนให้มึงแล้ว
เจออะไรนะ
อ๋อได้ละ
ดีนะพกโต๊ะคราฟมาเยอะ
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟดีเลย
หาต้องเป็นของกู เอ้าอาหารหาย
ขอบคุณมากท็อป
ซันเดย์ โอ้โห
คุณการก็วางถี่เกิน
เฮ้ย ผมคือหน้าที่ก่อสร้าง
ต่อหลักก่อนค่ะ
ก่อสร้าง
โอเคครับ เอ่อเอาไว้คลิปนี้คงมีแค่เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อไป แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ไป